<laughs> สวัสดีครับอยู่กับโบ๊ทจัดหนักครับ นิวฮอลแลนด์ อันนี้รุ่นไรนะ
TC48
นี่ TC 48 ครับแต่ตอนนี้เป็น 54 แล้วครับ ใช่ไหม ถึงไหม นี่ครับ อูเถื่อนครับ ทำเองครับ สุดจัด td06 ครับ นี่นะ ทำเองหมดครับนี่ เหลือแต่ ประกอบรถสร้างรถทั้งคันนะครับ ช่างคนนี้ td06 อันนี้เทเลยใช่ไหม เทเลยนะครับตัวนี้ ไม่มีแผ่นเพจบอกนะครับ น่าจะหลุดหรือเปล่า มารีวิวเทอร์โบครับนี่ งานดิบๆเลยครับ โครงดิบโครงซิ่ง แล้วเขาฟังเสียงด้วย
ดูเขาอ่ะดูเขาอ่ะ
นี่ดูเขาครับเจ้าของรถเขาบอกให้ดูเขานะครับนี่ครับเป็นไงครับนี่
ไปปทุมดีกว่าปะ
ฮะ
ไปปทุม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งรีวิวก่อน
เอา
รีวิวเสร็จไปเลย
นัดเสาไว้แล้ว
นะโอ้
เอาหกล้อไป เอามาเลยนะ
เอาโอเคเดี๋ยวไปเอามานี่เดี๋ยวเร็วนี้แหละ งานไม่ทำแล้ว
เฮ้ยจัดไป
ไปปทุม เราต้องไปปทุมอย่างเดียว
เดี๋ยวไม่ทันเขา
ใช่ งานดิบครับตัวนี้น่าจะใส่เวทเกตแยกหรือเปล่า อันนี้ใส่เกตแยกนะ ไอ อีกอันหนึ่งอ่ะ <laughs> เกต
ต้องเก่า
อ๋อ <laughs> ในฟังเสียงครับ ดูควันนะ นี่หอนนะดูฟังเสียงหอนนะครับ โอ้ สุดจัด อย่างสุดครับโอ้ ขนลุกเลย ดู สุดจัด โอ้โคตรลั่นเลยอะ <laughs> โคตรลั่นจริง ไม่คิดว่าจะลั่นขนาดนี้หรอ เห็นในคลิปที่ส่งมาก็แบบ น่าจะแบบ ถ้ายังไอ
พ่อ
มันอยู่หลังท่อเนาะ นี่หน้าท่ออีกแล้ว
ไอ้แม่ตอนเสียงแตก
อืม
นั่นคือลมเปิด
อ๋อลมเปิดนะ
บูทห้าเสียง
อ๋อ เสียงไอตอนผ่อนมันฟอใช่ไหมอืม
เราได้ไงหัวเราจะ
เนี่ย
ต้องแช่นานหน่อยนะอยู่กับที่
อ๋อเพราะว่ามันไม่ได้ทำงานเนาะมันไม่เหมือนรถวิ่งอ่ะ มันต้องเหมือนต้องแช่ให้แรงอัดมันมาเยอะหน่อย ถ้าทำงานแรงอัดมันมา
เร่งแล้ว
เดี๋ยวมาเร่งให้ดูนะครับ ถ้าเร่งเบาๆมันอาจจะเร่งถ้าเร่งแบบทีๆมันอาจจะไม่ค่อยหอนเท่าไหร่เดี๋ยวจะลองเร่งทีๆดู ผมคันเร่งแข็งนะครับ ดูครับ เป็นไง เจ้าของรถได้ฟังเองบ้างยังนี่ โอ้ครับว่าฟังเมื่อกี้แบบ จนต้องเดินหนีเหรอเอา
เสียงแบบแทงหูมากเลย
อะไรแบบ โอ้ถ้าเสียงใหญ่แก้วหูแตกอะ
ต้องใส่กระใหญ่มัน
เนี่ยเออ ยิ่งใส่ใหญ่ยิ่งได้โหดอีก
ต้องใส่กระใหญ่แล้วนะ
<laughs>
กระเล็กก็จะออกแหลมหน่อย
นั่นแหละ มันจะถ้ากลวยแหลมมันจะเพราะไอตอนผ่อนเบาๆ
เรารอบต่ำ
ใช่รอบต่ำอ่ะหอนเพราะ
เรารถไถเราใช้แค่รอบต่ำเลย
ใช่
ถ้าตัวใหญ่เราต้องใส่พวกหกล้อใส่พวกกระบะ
น่าใช่เพราะมันเขาลากกันไงพวกเครื่องยนต์
พอใจยัง
ฮะ
พอใจยัง
โอ้สุดยอดจริง ดันไหวเฉยเลยเนาะ
ไหวเครื่อง 2,500ลูกใหญ่กับเบิ้ม
เออ อันนี้ แม้รถใหญ่แต่รถเครื่องนิดเดียวทำอะไรอย่างนี้หรอ
อันนั้นลูก88ไอ้ลูก87ไหม
น่าจะ87
อันนี้ลูก 88ชัก103
เนี่ย 103 103อ่ะ
103
แต่ช่วงชัก
ก็มัน ไล่ๆกับลูกหก
ครับ
ลูก9ก็ มาถึงแล้ว
ก็
90
ถ้าอย่างนี้ก็ประมาณ100ไม่ถึงของพวกเนี้ยมันได้แรงบิดเงี้ยเนาะรอบต้นอ่ะมันถึงดีกว่า
น่าจะเอา
นั่นแหละ นี่ครับนิวฮอลแลนด์กับคูบูต้าครับ
ตัวเล็กแต่เครื่องใหญ่
ใช่ดูฝั่งนิวฮอลแลนด์ครับเนี่ย รถนิดเดียวเครื่องใหญ่ครับอันนู้นอะไร รถใหญ่เครื่องเล็ก มันไม่สมบูรณ์เลยครับ ไล่โบไปยังไงก็ไม่แรงหรอกครับรถใหญ่แต่เครื่องเล็ก นี่มันต้องเจออย่างนี้นี่ แค่เครื่องเดิมๆก็แรงแล้วแต่เจ้าของไม่พอใจ <laughs> นี่เครื่องใหญ่ครับสำหรับคนที่ ชอบเทอร์โบครับไล่โบไหนก็ได้ครับ
ไล่โบไหนก็ได้คนที่โกงได้
ใช่ ขอแต่โค้งได้ ตอนของโบ๊ท ไอการเรทที่ไล่ตอนนั้นที่ว่าโบ๊ทขึ้นดียังไม่เท่าอันนี้เลย ขาดเร่งนะจอดเร่งอ่ะ
นี่อ่ะ
ครับ
มันขึ้นขนาดนี้
ยังไม่ขึ้นขนาดนี้อันนี้มีอันนี้เกิน5อีกอะถ้าเร่งแบบ
อยู่กับที่นะ
ใช่ เมื่อกี้ลองลากยาวเมื่อกี้ ต้องไปดูโครงครับมันมีรุ่นใหม่รุ่นเก่าโครงมีหลายรุ่นครับ โครงหลังเนี่ย อ๋อโครงตัวเนี้ยมันรุ่น หลังโบ๊ทด้วย
คง CS
ครับรุ่นหลังโบ๊ทของโบ๊ท เขาว่า อันเนี้ยรุ่นแรกตัวเนี้ยมันจะบาง เนี่ย ตัวแผ่นเนี่ย หน้าเปลนน็อตเนี่ยมันจะบาง แต่นี่มันหนากว่าน่าจะไม่รุ่น2ก็รุ่น 3
โครง CX 0.4 CS
ครับ
มันมีหลายอย่าง
นั่นแหละ แต่ไม่แน่ใจว่ารุ่น2รุ่น3แต่รุ่นเขาอัปเดตใหม่แบบ ผลิตใหม่ สร้างใหม่
ใส่ดูปั่นได้ก็จบแล้ว
อันนี้ลองตอนแรกลองใช่ไหม หรือว่าตั้งใจ
จับใส่เลย
จับใส่เลยตั้งใจเลย <laughs> สุดจัด
อยากใส่เล่น พอใส่ปุ๊บคือ เคยดูคลิปเวียดมาใส่06แล้วมันก็ได้เหรองั้นกูก็ใส่ได้ดีวะ
45ใช่ไหม
45มั้งตอนนั้นใน YouTube อ่ะ
45ที่มัน ที่เขา ใส่เกียร์ช้า
ที่มันดันเยอะๆอ่ะ
ๆมันก็06มันก็โอเคเลยเนาะ
ก็เหมาะอยู่นะ
นั่นแหละ
ใหญ่กว่า F55 นิดหน่อย
ใช่ F55 มันใบ5ไออันนั้นใบ48หน้าหลัง โอเคครับนี่รีวิวเท่านี้เลยครับ ถูกใจเสียงแล้วครับ สุดจัดเลยครับ เดี๋ยววันไหน ทำงานใกล้ๆหรือว่างก็จะไปถ่ายคลิปให้ชมนะครับคันนี้ฝากติดตามด้วยครับ นี่ครับ โหดสุดในหมู่บ้านแล้วครับคันนี้
สู้36ไม่ได้
<laughs> อย่าพูดดัง
ไม่กล้าพูดดัง